สวัสดีค่ะ เซลล์ซันมาจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้นะคะมา พาลูกค้ามาชมรถ 4 ประตูนะคะ ที่แต่งค่อนข้างครบเลยแล้วเป็นแต่งด้วย อะไหล่แท้ทั้งคันนะคะ เป็น Nissan Navara 2.5 VL Sport คันนี้เลยนะคะ เป็น 4 ประตูนะคะ ลูกค้าสีขาว คันนี้เป็นรถปี 2017 นะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลยนะคะ ร้านเรานะคะตั้งอยู่คูขวา มีนบุรีหนองจอกจังหวัดกรุงเทพนะคะ ลูกค้า ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้เลย พามาชมในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าชมด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวตัดหมอกนะคะ ลูกค้ามีสเกิร์ตหน้ามาให้ด้วยนะคะ ชิ้นเขาเป็นชิ้นแท้นะคะ สีเสมอกันเลยนะคะ ล้อเดิมนะคะยางใหม่นะคะ มีตัวนี้มาแต่งมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าที่กระบะนะ เป็นตัว Navara Sport นะคะ ตัวนี้นะ พามาชมภายในนะคะ ภายในของเขาก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเทานะคะ ลูกค้าเบาะ ดำเทานี่ค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ลูกค้า Airbag ABS มีให้ครบนะคะ ฟังก์ชันค่อนข้างแน่นเลยนะคะ ลูกค้ามันเป็นตัว Navara NT 300 นะคะ ตัวรุ่นของเขาค่อนข้างยิบย่อยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมท เป็นระบบไฟฟ้านะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ ลูกค้า ฟังก์ชันค่อนข้างน่าเล่นเลยนะคะสำหรับรถ 4 ประตูคันนี้นะคะ คันนี้เป็นรถ 6 สปีดเลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถ 6 สปีดนะคะ นี่ฟังก์ชันของเขาค่อนข้างครบเลยนะคะ ลูกค้า ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนี่ก็สามารถใช้ได้จริงนะคะ จะเป็นปุ่มเปิด ลดเสียง เพิ่มเสียง หรือว่าปุ่มรับโทรศัพท์นะคะ อันนี้มันก็ดีนะคะ ลูกค้าไม่อันตรายนะคะ ตัวปุ่มสตาร์ทก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของลูกค้านะคะ นี่เลย นี่เลยนะคะ ลูกค้า สามารถดูได้ทั้งคันนะคะรถร้านเรานะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ สำหรับคันนี้ราคาขายหน้าร้านอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถทิ้งเบอร์โทรหรือว่าติดต่อเซลล์มาได้เลยนะคะ